สวัสดีค่ะ ทนายประนอมอัศววิบูลย์พันธ์นะคะ ขอถามท่านนายกว่า ทำไม ต้องแจกเงินเป็นดิจิตอล ทำไมไม่แจกเงินสด โอนเข้าแอปเป๋าตังไปเลย เพราะอะไร ยังไงหกเดือนมันก็ต้องกลับมาเป็นเงินสดอยู่ดี มันก็ต้องไปแปลงเป็นเงินสดอยู่ดี ใครมีส่วนได้ส่วนเสียในการแจกเงินดิจิตอล อธิบายด้วย นะ อยากรู้ ประชาชนอย่างคุณประนอมอยากรู้ นี่ถามในฐานะประชาชนนะ สอง เงินที่จะแจกเอามาจากไหน จะเอามาจากไหนเพื่อมาแจก ชัดเจนหน่อย เพราะเราต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้หนี้ใคร ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ สาม เราจะหาเงินจากที่ไหนไปใช้หนี้ และจะต้องใช้หนี้นานเท่าไหร่ ต้องแจ้งด้วยนะ นานแค่ไหน หรือว่าท่านจะไม่สนใจ เพราะว่าให้รัฐบาลชุดหน้าเขาแก้กัน อย่าลืมนะ หนี้ตั้งแต่กองทุนฟื้นฟู หนี้ตั้งแต่ยุคต้มยำกุ้ง หนี้กองทุนฟื้นฟูธนาคารอ่ะ ยังใช้หนี้ไม่หมด หนี้รับจำนำข้าวยังใช้ไม่หมด แล้วหนี้นี่จะเพิ่มอีกแล้ว ถามว่าจะเอาเงินจากที่ไหนมาใช้ อย่าลืมเงินทุกบาทมันมีดอกเบี้ย ความเชื่อมั่นของประเทศตอนนี้มีปัญหาแล้วนะคะ เชื่อมั่นในการเงินมีปัญหาแล้ว ดอกเบี้ยมีปัญหาเงินเฟ้อเขาขึ้นดอกเบี้ยแล้ว คนที่เดือดร้อนคือประชาชน ปัญหาตอนนี้ที่รีบเร่งเลยคือ หนี้ครัวเรือน ตอนนี้หนี้ครัวเรือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องหาวิธีแล้ว ว่าจะทำยังไง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ย เราต้องต้องทำไง ที่จะแก้ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเคยบอกวิธีแก้ไว้แล้ว ท่านบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นเศรษฐกิจพอเพียง แค่เพียง หนึ่งส่วนสี่ ของประเทศเนี่ย ประเทศก็จะไปรอด ตอนนี้ถึงเวลาไหมที่จะต้องเอาพระบรมราโชวาทขึ้นมาใช้ คือช่วย กัน ใช้เศรษฐกิจพอเพียงกันทั้งประเทศนะคะ ถึงเวลาแล้วหรือยัง แต่เมื่อหนี้เนี่ยจะต้องใช้หนี้ จะต้องใช้หนี้ ไม่รู้ว่ารัฐบาลนี้คิดยังไง อย่างรัฐบาลนี้มีแต่ใช้ใช้ใช้ คือหาบอกแต่เรื่องที่จะต้องจ่ายเงิน แต่รัฐบาลนี้ไม่เคยบอกเลยว่าจะหาเงินเข้าประเทศยังไง อย่าพูดถึงเรื่องนักท่องเที่ยว อันเนี้ยมันเป็นผลงานของรัฐบาลเก่าเขา รัฐบาลนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนอกจากไปประชุม ที่สหรัฐ ใช้เงินในการเหมาเครื่องบินไป ใช้ได้ไหม ได้ แต่ถามว่าเหมาะสมไหม ประหยัดไหม เวลาจะใช้เงินน่ะ ประหยัดด้วย เพราะว่าอะไร เงินของประชาชน ไม่ใช่เงินของท่าน ใช้กันอย่างประหยัดด้วย และในเมื่อยังคิดไม่ออก เอาเงินจากที่ไหนมาใช้หนี้ เริ่มต้นแนะเลยนะ คือเงินเดือนสสทั้งสภาห้าร้อยคน ไม่ต้องเงินเดือน เพราะเงินเดือนท่านคนหนึ่งตกเกือบแสนนะ เอาตีแสนหนึ่ง เอาเลขกลมๆเลยหนึ่งแสนห้าร้อยคนก็เดือนละห้าสิบล้าน ปีหนึ่งก็หกร้อยล้าน ค่าอาหารอีกร้อยล้านก็เจ็ดร้อยล้าน เจ็ดร้อยล้านแปดร้อยล้านนั่นแหละต่อปี ไม่ต้องรับ ไม่ต้องรับจนกว่าประเทศไทยจะใช้หนี้หมด ไม่ต้องรับ แสดงสปิริตหน่อย และที่ถ้าจะดียิ่งขึ้นคือเอาทรัพย์สินของพวกท่านน่ะมากองเป็นประกันหนี้ อย่าได้ขายทรัพย์สินของประเทศมาใช้หนี้เด็ดขาด อย่าทำให้ประเทศเข้าตา จนกระทั่งต้องไปกองทุนสำรอง เอาหรือว่าขายทรัพย์สมบัติชาติ แบบขายปตท.อันนั้นไม่เห็นด้วย นะ ไม่เห็นด้วย และ อยากจะทราบว่า ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งปัจจุบันและอดีต นะ นักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์ ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ กองทุนเงินต่างๆ เขาก็ออกความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยในการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่นนี้ นายกบอกว่ารับฟังประชาชนทุกคน รับฟังแต่ไม่ได้เอากลับไปคิด ทั้งทั้งที่คนที่ให้ข้อมูลล้วนเป็นคนที่เป็นมีความรู้ ทางด้าน การเงินการคลัง ระดับประเทศ ท่านไม่ท่านไม่ยอมเอาไปคิดเลย เขาไม่ได้สีซอ เขาพูดให้กับคนในระดับที่เป็นนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งหลาย ฟัง เพราะฉะนั้นท่านต้องคิด ต้องเอาไปคิดไตร่ตรองใคร่ครวญให้ดี ไม่ใช่บอกว่าฟัง แต่ไม่ได้คิดอะไรเลย ลุยว่าจะทำอย่างเดียว อย่างนั้นเขาไม่เรียกฟัง เออเขาเรียกฟังเหมือนกัน แต่ฟังไม่คิดเนี่ยคือไม่ใช่คน เพราะถ้าเป็นคนต้องฟังแล้วคิด ขนาดเนื้อเพลงเรายังเก็บเอาไปคิดเลย แต่นี่คนพูดให้คนฟังต้องคิด ประชาชนที่รับเงินหนึ่งหมื่นบาท รับเงินหนึ่งหมื่นดิจิตอลอยากได้ ช่วยคิดด้วยว่าท่านจะต้องจะใช้หนี้กันกี่ปี และท่านจะต้องสูญเสียอะไรบ้าง ถ้ารัฐบาลต้องขึ้นภาษีท่านจะยอมรับไหวไหม มันไม่มีอะไรที่ได้มาเปล่า มันได้มาพร้อมกับสิ่งที่ต้องแลก และต้องใช้กันกี่ปี นะคะ ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยกับการแจกเงินดิจิตอล รวมทั้งคุณประนอมที่ไม่เห็นด้วย เราก็ต้องรวมตัวกันเบรกสุดฤทธิ์ เบรกสุดฤทธิ์แต่ถ้ามันสุดฤทธิ์แล้ว มันยังต้องเกิดอีก เกิดความเสียหายแน่นอน คุณประนอมก็แนะว่า พวกเราก็ต้องคิดกันต่อว่า แล้วพวกเราจะทำอะไรกันได้บ้าง ถึงเวลาภาคประชาชนต้องช่วยกัน เราจะไม่ปล่อยให้รัฐบาล พาประเทศ ไปเสียหาย